ตัวอย่างการปัดลูกคิดสูตรเพิ่ม ห้าสิบ ข้อที่ หนึ่ง แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด แถว A ข้อที่ หนึ่ง ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม เจ็ด ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม เก้า หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ แบบนี้ ข้างหน้าลด สอง ปัดขึ้นพร้อมกัน ข้างหลังลด สอง ปัดขึ้นพร้อมกัน เซตศูนย์ตอบ สาม สี่ ข้อที่ สอง ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม สี่ ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม หก หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ ข้างหน้าเพิ่ม สาม ข้างหลังเพิ่ม หนึ่ง เซตศูนย์ตอบ แปด หนึ่ง ข้อที่ สาม ข้างหน้าเพิ่ม หนึ่ง ข้างหลังเพิ่ม หก ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม สาม ข้างหน้าเพิ่ม หนึ่ง ข้างหลังเพิ่ม หนึ่ง หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ เซตศูนย์ตอบ ห้า ศูนย์ ข้อที่ สี่ ข้างหน้าเพิ่ม หนึ่ง ข้างหลังเพิ่ม สี่ ข้างหน้าเพิ่ม สาม ข้างหลังเพิ่ม เก้า หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม เจ็ด หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ เซตศูนย์ตอบ แปด ศูนย์ ข้อที่ ห้า ข้างหน้าเพิ่ม หนึ่ง ข้างหลังเพิ่ม เจ็ด ข้างหน้าเพิ่ม สาม ข้างหลังเพิ่ม สาม หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ ข้างหน้าเพิ่ม สี่ ข้างหลังเพิ่ม แปด เซตศูนย์ตอบ เก้า แปด ข้อที่ หก ข้างหน้าเพิ่ม เก้า ข้างหลังเพิ่ม หก ข้างหน้าลด เจ็ด ข้างหลังลด หนึ่ง ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม ห้า หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ เซตศูนย์ตอบ ห้า ศูนย์ ข้อที่ เจ็ด ข้างหน้าเพิ่ม เจ็ด ข้างหลังเพิ่ม สี่ ข้างหน้าลด ห้า ข้างหลังลด สาม ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม เก้า หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ เซตศูนย์ตอบ ห้า ศูนย์ ข้อที่ แปด ข้างหน้าเพิ่ม เจ็ด ข้างหลังเพิ่ม หก ข้างหน้าลด สี่ ปัดขึ้นพร้อมกัน ข้างหลังลด หนึ่ง ข้างหน้าเพิ่ม หนึ่ง ข้างหลังเพิ่ม ห้า หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ เซตศูนย์ตอบ ห้า ศูนย์ ข้อที่ เก้า ข้างหน้าเพิ่ม ห้า ข้างหลังเพิ่ม เก้า ข้างหน้าลด สี่ ปัดขึ้นพร้อมกัน ข้างหลังลด หนึ่ง ข้างหน้าเพิ่ม สาม ข้างหลังเพิ่ม เจ็ด หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ เซตศูนย์ตอบ ห้า ห้า ข้อที่ สิบ ข้างหน้าเพิ่ม สาม ข้างหลังเพิ่ม สี่ ข้างหน้าเพิ่ม หนึ่ง ข้างหลังเพิ่ม แปด หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ ข้างหน้าลด สอง ปัดขึ้นพร้อมกัน ข้างหลังลด หนึ่ง เซตศูนย์ตอบ สาม หนึ่ง ข้อที่ สิบเอ็ด ข้างหน้าเพิ่ม เจ็ด ข้างหลังเพิ่ม หก ข้างหน้าลด ห้า ข้างหลังลด สอง ปัดขึ้นพร้อมกัน ข้างหน้าเพิ่ม สอง ข้างหลังเพิ่ม แปด หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ เซตศูนย์ตอบ ห้า สอง ข้อที่ สิบสอง ข้างหน้าเพิ่ม เก้า ข้างหลังเพิ่ม สี่ ข้างหน้าลด แปด ข้างหลังลด สอง ข้างหน้าเพิ่ม สาม ข้างหลังเพิ่ม แปด หักเพื่อนออกใส่ สิบ แบบนี้ เซตศูนย์ตอบ ห้า ศูนย์